ตาเอ ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก อันนี้เฮาบ่ได้เลี้ยงไว้กินเด้อจ้ะเอาอาหารอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิ มีอาหารให้เพิ่นมาเพิ่น หลายตัวมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องเห็นบ่โอ้บ่ค่อยเห็นเนาะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยววางกระเป๋าก่อนโอ้ยแต่ครบๆแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูสิ เอาอะไรให้กินมีอาหารไหม ปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้ยกระเป๋า <laughs> เดี๋ยวก่อนเด้อ เจ้ยอะเจ้ยเจ้ยปลาดุกปลาดุก บ่ได้มีอาหาร อันนี้ไม่ใช่ อาหารทำไมไม่มีอ่ะ เต่าไปใส่เบิดนี่นี่ กินนะกินนะติ้งติ้งนะพี่น้องปลาดุกปลาดุก เย็นสบายจ้าพี่น้องจ้านี่ บ่อ บ่อปลาดุกของเราเลี้ยง บริเวณวัดจ้าพี่น้อง ตอนนี้มา สาธุ เพิ่นมาเฮ็ดกองบุญจ้าพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดกองบุญสี่กอง ปลาดุก ปลาดุกปลาดุกปลาดุกคุณนะ หลายได้อพี่น้องค่ะว่าค่อยเห็น เข้าไปอ้าวเต่าไปไหนหมดล่ะลูก เต่าไปใส่เบิด นี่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  ใช่ละเนี่ยบ่เห็น ไอ้ติดติดตอดมือ ตอดมือ ตอดมืออะ เดี๋ยวเดี๋ยวมือหนาซื้ออาหารมาให้ เดี๋ยวมือหนาซื้ออาหารมาไว้ให้เพิ่น เพิ่นเลี้ยงบริเวณกุฏเพิ่นนะจ๊ะพี่น้อง ที่แบบว่า ญาติโยมเอามาปล่อยไถ่ชีวิตแบบว่าปล่อยปูปล่อยปลาสินะจ๊ะ เป็นวัดป่าที่หนิงมาประจำนะจ๊ะนะพี่น้อง เย็นสบายร่มรื่นพี่น้องจ้ะ นี่ร่มรื่น อยู่แบบนี้ละพี่น้องเอ้ยมีความสุขแล้ว เป็นวัด มาเรื่อยๆๆๆนะเป็นมา เดี๋ยวมื้ออื่นแม่ซื้อไอ้นี่มาให้กินเด้อ เอาอาหารมาให้เนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ให้อาหารหรอกจ้ะพระเพิ่น อันนี้ก็มาเฮ็ดกองบุญสานิงก็มาผัดหมี่เฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยแล้วรอแต่ ไปไอ้ ไปไอ้หยังก็ ถวายเนาะจ้ะเพิ่นมีคนถวายอยู่แล้วสาวนิงก็เลยแวะมาเล่น แถวไอ้ ข้างล่าง บ่อเลี้ยงปลาดุกเพิ่น <laughs> ก็จะเลี้ยงไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องคุ้นเด้พี่น้อง นี่คุ้น คุ้นมากเลยตัวใหญ่ก็มีมาเด้อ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  ติ๊ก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  ขอโทษเด้อพี่น้องเป็นหวัด อากาศเปลี่ยน ติ้ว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  เดี๋ยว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  <laughs> ร่มเย็นดีพี่น้องเนี่ยก็กระปลูก ปลูกข้าปลูกหยังของเพิ่นเดี๋ยวเอากระเป๋าก่อน เอาคือเป็นหวัดเนาะ สวัสดีครับทหารน้อย ผมดูแลบ่อปลานะครับ อ่าห้ามนะห้ามนะ เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวถ้าได้มาเดี๋ยวซื้ออาหารปลาดุกมาให้ เดี๋ยวเอามาให้นะเดี๋ยวเดี๋ยว ทหารน้อยเฝ้าปลาดุกไว้ให้ดีนะ เจ้า ต้องดูแลบ่อปลาดุกไว้ให้ดีนะจ๊ะนี่ก็ค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาย่างมาเบิ่ง ชึบ เต่าไปไหนหมดไม่รู้ ปลาดุกพี่น้องจ้า จะพามาดูเพิ่นกระปลูก เป็นวัดป่า เป็นวัดป่าร่มรื่นพี่น้อง ไผสิมาอัน ปฏิบัติธรรมมาหยังก็ได้แล้วจ้ะเด้อยินดีต้อนรับจ้ะพี่น้องเนี่ย ก็จะปลูกต้นไม้ของเพิ่นไว้ นี่ก็มีนะจ้าบอนของเฮา ต้นไม้ ก็จะปลูกมีกล้วยด้วยนี่คือ พระเพิ่นปลูกเองนะพี่น้องเครือกล้วยเพิ่นก็มีหลายเครือสองสามเครือ นี่ นี่ก็คือต้นโพแสดงว่าเพิ่นเอามาเพาะไว้เนาะจ้ะเพิ่นจะเอาลง จะหน่อยก็มีงาน งานกฐินน่าจะมีอยู่หรือเปล่านั่นบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ อุ้ยดอกไม้เยอะ มีหลายหม่องเลยพี่น้องเดี๋ยวจะพามาดู เนี่ยตะคุงตะไคร่เพิ่นก็ปลูกไว้ เป็นวัดป่าเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละดอกแค่ปลูกไว้ ปลูกไว้หลายอย่างจ้ะพี่น้องปุ่นบักแข้งบักเขือแล้วก็มีเพิ่นปลูกไว้เบิดเวลานี่เพิ่นก็เก็บไปฉันเพราะว่าเพิ่นฉันตา ตำ ผักแต่หยังจังซี่นะจ๊ะบักแข้งเพิ่น เดี๋ยวพาหนิงหนิงพาชมบรรยากาศ วันนี้ ชมบรรยากาศนี่เดี๋ยว ดอกไม้ ดอกหอนไก่กระปลูกหลายพี่น้อง ร่มรื่นพี่น้องสบายใจมาแบบนี้ บ่ได้ลงมานี่บ่ได้ลงมาแถวนี้เป็นประมาณเดือน เดือนกว่าได้ละค่ะนี่เด้ ก็ต้นแค่ต้นกล้วยต้นหยังเพิ่นก็ปลูกดอกมงดอกไม้ ต้นกล้วยนี่สวยมากเลยพี่น้องจ๋าเนี่ย ดอกหอนไก่ ต้นกล้วยก็ปลูกไว้ มะละกอก็ปลูกนะคะ อันนี้ไม่น่าจะเป็นมะนาวเนาะมะนาวมะนาวต้นมะนาว นี่ดอกแค่ ต้นกล้วยต้นนี้สวยมากเลย ใบงามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า สวย ต้นใหญ่มากแล้วก็สวยด้วย ต้นใหญ่พร้อมด้วยพี่น้องไปแล้วจะพาเดินมา เป็นบริเวณป่าเบิดเลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้มาเก็บเห็ดเนี่ยยามหนาเห็ดออกมาเก็บอยู่นี่แหละ ไปเทระแกง เห็ดปวกเห็ด มีเบิดทุกเห็ดเลยจ้ะแต่ว่าอืม เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีหรอกมีไก่เพิ่นเอาไก่มาปล่อยนะอันนี้ก็ดอกไม้ ดอกไม้ก็จะปลูกธรรมชาติ ใบตองกุงพี่น้องตองกุง นี่ก็ดอกไม้ นี่คือต้นมะนาว ขนุนเราก็มีจ้ะขนุนเขาก็มีเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ มี นี่ดอกไม้แล้วก็ปลูก อันนี้คือพระเพิ่นปลูกเองเนาะค่ะเนาะ อันนี้น่าจะเป็นต้นไทร ต้นไทรบ่พี่น้องว่าบ่เนี่ย เจ้าทหารน้อย ดูแลให้ดีนะจ๊ะเนี่ยอันนี้ก็บ่อปลาดุกเขา ไป เดินชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลย กอโจด กอโจดอันนี้ก็ต้นไม้พี่น้องจ้า นี่ดอกไม้ดอกพุดอันนี้งามบ่พี่น้อง สวยไหมคะ กำลังงามพี่น้องจ้า เดี๋ยวสนิงสีให้เบิ่ง สวยมากเลยกอใหญ่มาก กอใหญ่ใบใหญ่พี่น้อง ใบใหญ่กอใหญ่มาก สวยร่มรื่นพี่น้อง กอโจด กอโจดเท่ากระหลาย แม่นเบิดนี่พี่น้องปลากอโจด น้ำไม่โจดนะจ๊ะนี่ไง หน่อเขาก็มีนะ นี่ นี่หน่อโจดพี่น้อง นี่หน่อมันแต่เราก็ไม่ อันนี้คือขึ้นสูงแล้วพี่น้อง นี่ขึ้นสูงละหน่อโจด ซ้ำสิกินกะพ่อได้เก็บกินพี่น้องถ่ายยากไหม อะไรคะ ผู้ใด อันนี้น่าจะเป็นต้นมะขามป้อมพี่น้องเพิ่นกำลังปลูกใหม่เลยนี่ อันนี้มะพร้าวเราก็ปลูกเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ย มันนี้พระเจ้านี่พามาเลาะป่า หลังจากบ่ได้ออก <laughs> บ่ได้ออกไปใส่เหิงเติบเลยพี่น้อง อันนี้ศาลาวัดเฮา มุงหลังคาเรียบร้อยยกโซฟาเรียบร้อยแล้วก็รอแต่ว่า ถ้ามี จิตศรัทธาอีหยังเฮาก็จะเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ยกช่อฟ้าเรียบร้อยเหลือตั้งแต่นี่ล่ะ ข้างแต่ว่าอนาคตอาจจะยึอีกเฮิง <laughs> เจอยุคแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องจ้าพระเราก็มีแล้วนะ ช่อฟ้าเฮาก็ยกเรียบร้อยจ้ะ เนี่ยโบสถ์ โบสถ์อ่าฮะโบสถ์น่าจะโบสถ์เนาะค่ะพี่น้องจ้าเนี่ย นะก็ บรรยากาศเด้อ อันนี้คือศาลตายายของเฮาจ้าพี่น้องนะสาวหนิงก็ซื้อขนมซื้อน้ำส้มซื้อหยังมาไหว้มื้อนี้ได้ออกมาแล้วก็ได้ อ่ามาไหว้เพิ่นจักหน่อยนึงเพื่อเป็นสิริมงคลนะจ๊ะพี่น้องจ้ะจะพามาเบิ่งดอกไม้อันนี้ดอกไม้ตามธรรมชาติเด้อพี่น้องจ้ะสวยมากค่ะพี่น้องเด้อเกิดเองนี่งามอีหลีเด้อจ้ะสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องเขาจะเกิดโดยธรรมชาติแล้วก็ปีหนึ่งจะเกิดเพียงครั้งเดียวนะคะพี่น้องจ้ะนี่ก็คือศาลาของเราบอกตายายขอให้ลูกได้มีบุญได้เฮ็ดได้สร้างต่อไปอีกเนาะค่ะเนาะหลังคาเฮาก็มุงแล้วเป็นที่เรียบร้อย ช่อฟ้าเฮาก็ยกแล้วพุ่นสูงๆพุ่นพี่น้องดีใจอยู่ดอกพี่น้องเกิดมาชาติหนึ่งล่ะเฮาได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะได้สร้าง ถึงมันจะเป็นนิดๆหน่อยๆก็บ่ก็ได้เฮ็ดไว้เนาะค่ะเนาะมีบุญได้เฮ็ดได้สร้างอีกก็สิก็ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะพูนฟังผุนก็จะเป็นป่าฟ้าทลายโจรหลายขนาดเลยพี่น้องหลายอีหลีหลายหลายแห้งนี่ดอกดอกอันนี้นี่เห็นบ่พี่น้องธรรมชาตินะเห็นไหมดอกหญ้าพี่หมอบเวลาเฮาอันนี้โดนมันโดนเพิ่นเพิ่นกะสิฮุบฮุบเขาอ้าวทำไมไม่หุบอ่ะลูกใจละฮุบอยู่อ่าเนี่ยอ่าฮะฮุบอยู่อ่าน่าจ้ะพี่น้องจ้าดูดูนี่กะปลายฝนต้นหนาวเนาะจ้ะต้นไม้กะสิประมาณนี้เนี่ยอหย่างก็ผักตุงผักติ้วเก็บเห็ดละเก็บผักติ้วมาได้เลยนะจ๊ะพี่น้องเนี่ยบ่ได้ไปไกลปูนเดี๋ยวมื้อหน้าสิถ่ายฟ้าทลายโจรให้เบิ่งอยู่อยู่พุ่นริมรั้วฝั่งพุ่นค่ะบริเวณบริเวณวัดมื้อนี้ได้มาก็เลยมาจุดธูปบอกแม่เจ้าธรณีจุดธูปบอกตายายเนาะจ้ะเออแล้วก็จะซื้อขนมนมเนยมาให้อ่าน้องกุมารทองนำเนาะค่ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งจะไปเบิ่งในโบสถ์เนาะค่ะเนาะคลิปนี้อาจจะยาวๆแน่เนาะจ้ะเนาะบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องจักสิถ่ายหยังลงให้เบิ่งบ่ลงก็คิดฮอดพี่ฮอดน้องก็ยุ่งๆแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเจองานศพเพิ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ้ะเนี่ยอันนี้คือโบสถ์ของเรานี่กว้างใหญ่โบสถ์สะองสะอาดลูกพระเพิ่นก็จะเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องโอ้ยอยากให้แล้วไวๆอยากได้มีบุญเฮ็ดนี่พี่น้องอยากให้แล้วเร็วๆนี่เอ้าทำไมมันมืดจังล่ะขอถ่ายหน่อยนะคะ จ้ะพี่น้อง อยากให้แล้วเร็วๆเวลามีบุญสังฆทานมีหยังเฮาก็จะได้มาเฮ็ดอยู่ในโบสถ์ของเฮาเนาะจ้ะเนาะแต่ถ้าบ่แล้วก็บ่เป็นหยังก็มาเฮ็ดได้คือเก่าจ้ะโอ้มืดย้อนแสงแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้านี่ล่ะ พูนทางเข้าวัดของเฮาจ้ะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม หนิงอุบลคนสิรินธรในเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สิพาไปเที่ยวบรรยากาศในป่าอีกคือเก่าค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกไลค์กำลังใจนะคะมืดทั้งนั้นมืด